สวัสดีค่ะ เจอกับบีอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องสะใภ้ ยู เอส เอ Channel วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวัน อังคาร ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศ ร้อนแจ่มใสมากเลยนะคะวันนี้ โอเค ตอนนี้บีก็ เอ่อ ทำอาหารเช้าให้สามีเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปบีก็จะทำงานบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้บีไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็ไม่ได้ทำงานบ้านมาสองวันแล้วเนาะ โอเคค่ะ บีขอตัวทำงานบ้านก่อนนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ แดดก็จะร้อนนะจ๊ะ อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกเนาะ ไม่แน่นะคะ เย็นๆหรือว่าบ่ายๆอาจจะตก เพราะว่าตอนนี้เหมือนแดดแรงมาก ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ลมมีลม เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวบีจะมา ใส่สำลีนะคะ สำลีที่บีใช้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่เอ่อ วัตสัน วัตสันอาจจะมีขาย บีจำไม่ได้แล้วบีซื้อที่ไหนนะ ตัวเนี้ย ใช้ดีนะคะ เอาไว้เช็ดหน้า เอาไว้เช็ดหน้าหลังอาบน้ำนะคะ ผัดกระหล่ำนะคะ ผัดกระหล่ำกรอบ ผัดใส่กุ้ง กุ้งแช่แข็งที่บีแช่ไว้นะคะ มันก็จะแข็งๆหน่อย แล้วก็ไข่เจียว สามฟอง อันนี้ยืนรอ ยืน ยืนกินมะม่วงจนจะหมดเลย อืม มือสั่นกินมะม่วง ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน นี่ก็เป็นกะหล่ำผัดกุ้งนะคะ แล้วก็ไข่เจียว ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริกที่บีชอบกินนี่ อร่อยมากเลยนะจ๊ะ น้ำพริกกับ โอเคนะคะ เดี๋ยวบีขอตัวทานข้าวก่อนนะจ๊ะ